คุณเคยเห็นใครถูกดูถูกแต่กลับสร้างความตกตะลึงได้จนทุกคนเงียบกริบไหม หอประชุมที่เต็มไปด้วยคณะศาสตราจารย์ผู้ทรงเกียรติ จู่ๆก็เงียบสงัดเมื่อแม่บ้านคนหนึ่ง เพียงแค่หยิบปากกาทุกสายตาในห้องถึงกับตะลึง คุณคิดว่าเธอทำอะไร ความลับที่ไม่มีใครคาดคิดกำลังจะถูกเปิดเผย อย่าแม้แต่ละสายตาไปจากหน้าจอ เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป จะเปลี่ยนความคิดคุณเกี่ยวกับความสามารถของคนที่คุณเคยดูถูกไปตลอดกาล แม่บ้านเดินช้าๆรองเท้าทะลอกดังขีดไปตามพื้นหอประชุม แสงไฟขาวจะสาดลงบนใบหน้าเธอ เหมือนจะจับผิดทุกลมหายใจ เสียงซุบซิบดังเป็นคลื่น ไหลมาจากมุมห้อง แต่หูเธอแรงขึ้นเรื่อยๆเหมือนใครจงใจให้ได้ยิน คนแบบนี้มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เสียงหนึ่งดังแหลม แทงเข้ากลางอก ทำให้หัวใจเธอกระตุกกุบ เธอก้มหน้า มือกำผ้ากันเปื้อนจนสั่น กลิ่นสารเคมีจากถังน้ำถูพื้น ลอยขึ้นมาแสบจมูก ปนกับกลิ่นเก้าอี้หนังเก่าๆทำให้หายใจลำบาก คณะศาสตราจารย์นั่งเรียงบนเวที ชุดสูทเรียบกริบ สายตาคมกริบ จ้องลงมาด้วยความสงสัยปนดูแคลน แสงสปอตไลท์หมุนมาหยุดที่เธอ ทั้งห้องเงียบ เหมือนอากาศหนาขึ้นทันที ทุกคนรอฟังคำแรก ที่ไม่มีใครคิดว่าเธอจะกล้าพูด แม่บ้านยืนนิ่ง ปลายนิ้วเย็นเฉียบ เหมือนเลือดไหลย้อนกลับ แต่แล้ว เธอเอื้อมมือไปหยิบปากกาบนแท่น ปากกาโลหะเย็นจนขนลุก สะท้อนแสงจนวาบเข้าตา เสียงโลหะกระทบโต๊ะเบาๆดังพอให้ทั้งห้องสะดุ้งวาบ ศาสตราจารย์บางคนเผลอกำเอกสารในมือแน่นขึ้น เธอสูดหายใจ ริมฝีปากสั่น แต่แววตาเริ่มแข็งขึ้น เหมือนมีบางอย่างตื่นขึ้นจากข้างใน ปลายปากกาขีดลงบนกระดาษ เสียงแผ่วๆ แต่คมชัด เหมือนกรีดผ่านเส้นประสาทของคนทั้งห้อง ศาสตราจารย์ด้านภาษาศาสตร์ โน้มตัวมาข้างหน้า คิ้วขมวดแน่น เหมือนเห็นสิ่งที่ ไม่น่าเป็นไปได้ อีกคนลุกขึ้นยืน ตาเบิกกว้าง ปากอ้าเหมือนจะท้วง แต่พูดไม่ออก ทั้งหอประชุม เงียบงัน เหมือนเวลาหยุดนิ่ง เพราะสิ่งที่เธอกำลังเขียน มันไม่ใช่เพียงลายมือ มันเหมือนรูปแบบอักษรที่ ไม่ควรมีอยู่ในกระดาษธรรมดาแบบนี้ และตอนที่เธอเงยหน้าขึ้น สายตาทุกคู่ก็ผงะถอย เพราะในดวงตาเธอ มีเงาบางอย่าง สะท้อนกลับมา เหมือน เหมือนมีประกายไฟเย็นๆแล่นผ่านความคิดของทุกคนในห้อง เสียงหัวใจของเธอเต้นดัง เหมือนจะทะลุอก ลมหายใจร้อนรน ผสมกับกลิ่นหมึกสดๆจากปากกา ทุกสายตาจับจ้องที่กระดาษ เส้นสายที่เธอขีดลงไป ค่อยๆเรียงตัว เหมือนกำลังสร้างบางสิ่งที่มีชีวิต ศาสตราจารย์ด้านฟิสิกส์ หน้าเขียวเผือด สั่นไปทั้งตัว คล้ายจะพุ่งเข้าไปตรวจสอบ แต่ขาเหมือนติดกาว เสียงกระซิบเริ่มดังเบาๆนี่มันเป็นไปได้ยังไง เธอทำได้จริงๆหรือ แม่บ้านเงยหน้าช้าๆแสงสะท้อนจากปากกา กระทบดวงตา ทำให้เงาในห้องบิดเบี้ยว เหมือนคนละโลก ลมหายใจของทุกคนติดขัด แม้แต่คนที่คิดว่าเยือกเย็นที่สุด ก็เริ่มขยับตัวถอย เธอขีดเส้นสุดท้าย ปากกาเคลื่อนไหวราวกับมีแรงผลักจากข้างใน ทันใดนั้น กระดาษเปลี่ยนสี จากขาวเป็นเทาอ่อน แล้วเป็นดำสนิท เหมือนกลืนทุกแสง ในห้อง ศาสตราจารย์บางคนถอยหลัง มือสั่นเกร็ง ปากกาที่เธอถือยังคงเคลื่อนไหว เหมือนถูกบังคับโดยแรงที่ไม่เห็น เสียงซุบซิบหายไปหมด แทนที่ด้วยความเงียบอึดอัด แทบหายใจไม่ออก แม่บ้านยิ้มบางๆ แต่ไม่ใช่รอยยิ้มธรรมดา เหมือนรู้ความลับบางอย่าง ที่ไม่มีใครในห้องเข้าใจ เงาดำจากปลายปากกา เริ่มลามขึ้นบนโต๊ะ คล้ายสิ่งมีชีวิตกำลังคลาน ขยับเข้าหาคณะศาสตราจารย์ บางคนพยายามลุกหนี แต่เท้ากลับเหมือนถูกตรึง สายตาทุกคู่ติดอยู่กับกระดาษ เสียงโลหะของปากกา กระทบโต๊ะดังขึ้นเรื่อยๆ ดังเหมือนจังหวะหัวใจที่เต้นแรงเกินไป แต่จังหวะนี้ไม่ใช่ของใครในห้อง และแล้ว ปลายปากกาหยุดเคลื่อนไหว แต่ความเงียบกลับหนักอึ้ง เหมือนจะกลืนทุกสิ่ง ทั้งกลิ่นทั้งลมทั้งความรู้สึก แม่บ้านค่อยๆเงยหน้ามองรอบห้อง ดวงตาเธอเย็นเฉียบ แต่มันกลับเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ ไม่มีคำใดจะบรรยายได้ คณะศาสตราจารย์ทุกคน ยังคงนิ่ง เหมือนเวลาแช่แข็ง ทุกเสียงทุกลมหายใจ หยุดชั่วขณะ กระดาษบนโต๊ะ ยังคงดำสนิท และปากกาที่อยู่ในมือเธอ เหมือนเพิ่งเริ่ม เหมือนมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ในปากกา เงาดำบนโต๊ะค่อยๆขยับ คล้ายมีชีวิต คลานขึ้นมาช้าๆ ไปยังขอบโต๊ะ เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังแปลก แต่ไม่มีใครกล้าแม้แต่ขยับ เหมือนแรงมองจากแม่บ้านตรึงทุกอย่าง ทั้งห้องตกอยู่ในความตึงเครียด ศาสตราจารย์ด้านคณิตศาสตร์ หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุ มือสั่นไม่หยุด เอกสารที่ถือแน่น ร่วงลงกับพื้น แต่ไม่มีใครกล้าหยิบ แม่บ้านค่อยๆขีดเส้นต่อ ปลายนิ้วเธอสั่นเพียงเล็กน้อย แต่เส้นบนกระดาษเหมือนมีพลัง ค่อยๆขยายออก บิดงอ สร้างรูปแบบที่ตาเปล่ามองแทบไม่ทัน แสงไฟในหอประชุมสั่น เหมือนใครกำลังขยับสวิตช์ ลมเย็นไหลผ่าน แต่ไม่รู้จากไหน พัดผมของเธอเบาๆ เหมือนกระซิบเบาๆ คณะศาสตราจารย์เริ่มกระซิบกันเอง แต่เสียงค่อยๆจางลง เหมือนถูกกลืนไปกับความเงียบ ไม่มีใครกล้าสบตาแม่บ้านตรงๆ เส้นสุดท้ายปรากฏบนกระดาษ มันไม่ใช่ตัวอักษรธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ เหมือนรหัสโบราณ ที่ทั้งห้องไม่เคยเห็น แม่บ้านหยุดนิ่ง ลมหายใจลึก มือยังคงจับปากกาแน่น ดวงตาเธอสะท้อนแสงสว่างจากไฟ แต่ในนั้นกลับมีบางอย่างเย็นเฉียบ ศาสตราจารย์ด้านฟิสิกส์ เบิกตากว้าง ปากอ้า พยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงติดคอ เงาดำจากกระดาษเริ่มคลานขึ้น เกาะขอบโต๊ะ เหมือนยาวเป็นมือ แต่ถึงมือของเธอเอง แต่เธอยังคงนิ่ง เหมือนควบคุมทุกอย่างอยู่ ลมหายใจของทุกคนติดขัด ทั้งความกลัวความสงสัย และความทึ่งปนกัน เหมือนเวลาชะงัก แม่บ้านยิ้มบางๆอีกครั้ง รอยยิ้มนั้นเยือกเย็น เต็มไปด้วยความมั่นใจ และบางสิ่งที่ทุกคนในห้องรู้สึกได้ แต่ไม่สามารถอธิบาย เส้นสายบนกระดาษเริ่มเรืองแสงอ่อน สีดำสนิทกลายเป็นเงาเงิน สะท้อนเข้าตา ทุกคนเบิกตากว้าง กลืนน้ำลายไม่ลง เสียงปากกาเคลื่อนไหว ดังคล้ายโลหะกระทบกระดาษ แต่จังหวะไม่เป็นธรรมชาติ เหมือนมีใครกำลังร่ายเวทอยู่ ศาสตราจารย์บางคนเริ่มถอย แต่ขาติดพื้น เหมือนถูกแรงมองของแม่บ้านตรึง ความเงียบกดทับ หนักจนเหมือนหายใจไม่ออก แม่บ้านค่อยๆเงยหน้ามองรอบห้อง ดวงตาเย็นเฉียบ เหมือนอ่านทุกความคิด ทุกความกลัว ทุกความสงสัย กระดาษในมือเธอ ยังคงเรืองแสง และปากกาที่จับอยู่ เหมือนเพิ่งเริ่มต้น บางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ เงาดำจากกระดาษค่อยๆลอยขึ้น เหมือนควันหนาทึบ ขดตัวคล้ายงู ไหลลวนเหนือโต๊ะ พุ่งเข้าหาศาสตราจารย์ตรงหน้า ลมเย็นพัดแรงขึ้น ทำให้ผมบางคนพริ้ว เส้นผมของแม่บ้านก็สั่นตาม แต่ใบหน้าของเธอยังคงสงบนิ่ง เหมือนทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม เสียงกระซิบหายไปหมด แทนที่ด้วยเสียงหัวใจเต้นแรง ของทุกคน ดังก้องอยู่ในห้องประชุม แม่บ้านยกปากกาอีกครั้ง ปลายนิ้วแตะกระดาษเบาๆ เส้นสายที่ปรากฏบนกระดาษ เริ่มสั่นไหว เหมือนมีชีวิต ขยายตัวออกไป ศาสตราจารย์ด้านฟิสิกส์ หน้าเขียวเผือด มือเกรงเอกสารแน่น แต่ร่างกายไม่สามารถถอยหนี ความตื่นตะลึงครอบงำ แสงไฟสลัว แต่เงาดำจากกระดาษ กลับส่องแสงวาบ สะท้อนเข้าตาทุกคน เหมือนมีดที่เฉียบคม ตัดผ่านความเป็นจริง แม่บ้านยิ้มบางๆ รอยยิ้มเยือกเย็น เหมือนรู้ทุกความลับของห้องนี้ และทุกสายตาที่จับจ้อง ปลายปากกาขีดเส้นสุดท้าย และทันใดนั้น เสียงโลหะกระทบโต๊ะดังลั่น ทุกคนสะดุ้ง แม้ศาสตราจารย์ที่คิดว่าคุมสถานการณ์ได้ ก็ไม่สามารถขยับตัว กระดาษเริ่มเปล่งแสง เป็นสีเงินวาววับ ลวดลายเหมือนรูปทรงเรขาคณิต แต่กลับเคลื่อนไหวได้เอง หมุนวนรอบตัว เหมือนกำลังสร้างพลังบางอย่าง ลมหายใจทุกคนติดขัด สายตาไม่มีใครละจากกระดาษ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด แม้แต่แม่บ้านเอง ก็ยังรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง ที่พลังนั้นสื่อสารกับเธอ เงาดำค่อยๆลอยขึ้น พุ่งสูงเหนือโต๊ะ ปกคลุมสายตาศาสตราจารย์ทุกคน เหมือนทุกอย่างถูกกลืนหายไป ความมืดเย็นเฉียบ แทรกซึมเข้าในจิตใจ แม่บ้านขีดเส้นต่อ มือสั่นเพียงเล็กน้อย แต่เส้นนั้นกลับคมชัด เหมือนมีพลังแฝงอยู่ ทุกคนในห้องอดไม่ได้ ที่จะเบิกตากว้าง เสียงซุบซิบพยายามกลับมา แต่ไม่มีใครพูดได้ เสียงแทบจะหายไปกับความเงียบ ที่หน่วงหนักจนแทบกดร่างกาย แม่บ้านค่อยๆเงยหน้าขึ้น สายตาเย็นเฉียบ แต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ทุกคนรู้สึกเหมือนถูกอ่านใจ ทุกความคิดถูกเปิดเผย ปลายปากกากระดิกอีกครั้ง เงาดำบนกระดาษสั่นสะท้าน เหมือนเรียกบางสิ่ง ที่ซ่อนอยู่ในความมืด ให้ปรากฏตัว ศาสตราจารย์บางคนเริ่มถอย ขาเหมือนถูกตรึง หัวใจเต้นแรง ความกลัวและความสงสัยผสมกัน จนแทบขาดใจ แม่บ้านยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มเย็นเฉียบ แต่แฝงความหมายบางอย่าง ที่ไม่มีใครเข้าใจ กระดาษเรืองแสง เส้นสายหมุนวน เหมือนพลังกำลังรอคำสั่ง และปากกาในมือเธอ เหมือนเพิ่งเริ่มต้น เงาดำบนกระดาษเริ่มขยายตัว คล้ายหมอกหนาทึบ ไหลเวียนเหนือโต๊ะ พุ่งเข้าใกล้ศาสตราจารย์ทุกคน ลมหายใจติดขัด เหมือนทุกคนอยู่ในห้องที่ถูกกัก เสียงหัวใจเต้นดังแต่เบาเกินไป จนแทบสัมผัสได้ แม่บ้านยืดตัวตรง ปากกายังคงขีดเส้น แต่เส้นเหล่านั้น เหมือนมีชีวิต ขยับตัวเองบนกระดาษ บิดงอ หมุนวน เหมือนสิ่งที่มีพลังแฝง ศาสตราจารย์ด้านฟิสิกส์ พยายามก้าวถอย แต่เท้าติดพื้น เหมือนแรงมองของแม่บ้านตรึงร่างไว้ ความตื่นตะลึงและความกลัวผสมกัน จนทุกลมหายใจแทบหยุด แสงไฟสลัว เงาดำจากกระดาษเริ่มเรืองแสง สะท้อนเข้าตาทุกคน เหมือนกระจกเงา แต่กลับมองเห็นสิ่งที่ ไม่ควรมีในโลกจริง แม่บ้านยิ้มบางๆ รอยยิ้มเยือกเย็น เหมือนอ่านทุกความคิด ทุกความลับ และทุกความกลัว ปลายปากกาขีดเส้นสุดท้าย และทันใดนั้น เสียงโลหะกระทบโต๊ะดังลั่น สะเทือนทั้งห้อง ทุกคนสะดุ้ง แม้ศาสตราจารย์ที่มั่นใจที่สุด ก็ไม่สามารถขยับตัว กระดาษเรืองแสง สีเงินวาววับ ลวดลายเหมือนรูปทรงเรขาคณิต แต่เคลื่อนไหวได้เอง หมุนวนรอบตัว เหมือนสร้างพลังบางอย่าง ลมหายใจทุกคนติดขัด หัวใจเต้นแรง แม่บ้านเองก็รู้สึกถึงแรงดึง บางสิ่งที่พลังนั้นสื่อสารกับเธอ เงาดำค่อยๆลอยสูง คลุมสายตาศาสตราจารย์ทุกคน ความมืดเย็นเฉียบ แทรกซึมเข้าในจิตใจ ทำให้รู้สึกเหมือนเวลาและอากาศหยุดนิ่ง แม่บ้านขีดเส้นต่อ มือสั่นเพียงเล็กน้อย แต่เส้นนั้นกลับคมชัด เหมือนมีพลังแฝงอยู่ ทุกคนในห้องเบิกตากว้าง เสียงซุบซิบพยายามกลับมา แต่ไม่มีใครพูดได้ ความเงียบหนักหน่วง จนแทบกดร่างกายลงกับพื้น แม่บ้านค่อยๆเงยหน้าขึ้น สายตาเย็นเฉียบ แต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เหมือนอ่านใจทุกคนได้ ปลายปากกากระดิกอีกครั้ง เงาดำบนกระดาษสั่นสะท้าน เหมือนเรียกบางสิ่ง ที่ซ่อนอยู่ในความมืด ให้ปรากฏตัว ศาสตราจารย์บางคนเริ่มถอย ขาเหมือนถูกตรึง หัวใจเต้นแรง ความกลัวและความสงสัยผสมกัน จนแทบขาดใจ แม่บ้านยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มเย็นเฉียบ แต่แฝงความหมายบางอย่าง ที่ไม่มีใครเข้าใจ กระดาษเรืองแสง เส้นสายหมุนวน เหมือนพลังกำลังรอคำสั่ง และปากกาในมือเธอ เหมือนเพิ่งเริ่มต้น ทันใดนั้น แสงจากกระดาษสว่างขึ้นจ้า จนตาแทบมองไม่เห็น ทุกอย่างเงียบกริบ และความเงียบ หนักอึ้ง เหมือนโลกทั้งใบถูกกลืน ศาสตราจารย์ทุกคนชะงัก แม้เสียงลมหายใจก็เหมือนถูกกลืน ความตึงเครียดแทบระเบิด ทุกคนรู้ว่า บางสิ่งกำลังเกิดขึ้น เหนือความเข้าใจ เหนือกฎของธรรมชาติ แม่บ้านยกปากกาขึ้นสูง ดวงตาเย็นเฉียบ และ แม่บ้านค่อยๆลดปากกาลง เส้นสายบนกระดาษเริ่มสงบนิ่ง เงาดำและแสงเงินที่หมุนวน ค่อยๆจางหายไปทีละน้อย เหมือนพลังนั้นยอมสงบ หอประชุมกลับมาเงียบอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ความเงียบแบบเดิม มันเต็มไปด้วยความเคารพและความอึ้ง ทุกคนมองแม่บ้านด้วยสายตาใหม่ สายตาที่เคยดูแคลน ตอนนี้เปลี่ยนเป็นความชื่นชมและเกรงขาม แม่บ้านถอนหายใจเบาๆ รู้สึกถึงความอ่อนแรง แต่ในใจเต็มไปด้วยความสงบ เธอยิ้มบางๆ รอยยิ้มนั้นไม่เยือกเย็นเหมือนครั้งก่อน แต่เต็มไปด้วยความมั่นใจและความสง่างาม ศาสตราจารย์บางคนค่อยๆปรับท่าทาง พยักหน้าอย่างเคารพ และเริ่มสนับสนุน แม้จะยังคงรู้สึกประหลาดใจ แต่ความสงบกลับเข้ามาแทนที่ความหวาดกลัว แม่บ้านเก็บปากกาเข้ากระเป๋า ก้าวออกจากโต๊ะด้วยท่าทีสง่างาม แสงไฟสาดลงบนเธออีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่แสงจับผิด แต่เป็นแสงที่ส่องให้ทุกคนเห็นคุณค่า และความสามารถที่แท้จริงของเธอ ห้องประชุมเริ่มมีเสียงกระซิบใหม่ แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงดูถูก แต่เป็นเสียงชื่นชม เธอเก่งจริงๆ นี่คือพลังของคนที่ไม่ควรถูกมองข้าม แม่บ้านหมุนตัวมองรอบห้อง สายตาของทุกคนยังคงจับจ้อง แต่ไม่ใช่สายตากดดัน มันคือสายตาแห่งความเข้าใจ และความเคารพ เธอออกจากหอประชุม แต่รอยยิ้มของเธอยังคงตราตรึงในใจทุกคน ปากกาในมือเคยเป็นเครื่องมือสร้างความประหลาดใจ แต่ตอนนี้ มันกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังที่แท้จริง ของความมุ่งมั่น และศักดิ์ศรีของผู้ที่ไม่ยอมให้ใครดูถูก เสียงซุบซิบเริ่มกลับคืน แต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความชื่นชม และความอัศจรรย์ที่ทุกคนจะจดจำไปอีกนาน แม่บ้านก้าวออกไป พร้อมกับความสงบและความภาคภูมิใจ และโลกของหอประชุม ก็ไม่เคยเหมือนเดิมอีกต่อไป